ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย พุทธอุทยานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ความเชื่อ ความศรัทธาเนาะ มันต้องประกอบด้วยสติปัญญาด้วย ในทางศาสนา ถ้าเป็นความเชื่อความศรัทธาอย่างเดียวก็จะกลายเป็นความหลงไปได้ สติถึงเป็นตัวสำคัญสติมีสติก็มีปัญญา สติเปรียบเหมือนหลอดไฟปัญญาเหมือนแสงของหลอดไฟ เพราะฉะนั้นมีสติน้อยก็ปัญญาน้อยมีสติมากก็ปัญญามาก คนเสียสติเนาะก็คือคนบ้า เพราะฉะนั้นสติชากโลกัสสมิง สติเตสังนิวารณังนี่พระพุทธเจ้าบอก สติเป็นเครื่องกั้นกระแสนะ กระแสหมายถึงกั้นกระแสกั้นการเกิดของอารมณ์เป็นการตัดกระแสแห่งอารมณ์ ตัดกระแสแห่งความปรุงแต่งทั้งปวงนี่ตัวสติ ตัวสติตัวปัญญา เพราะฉะนั้นการฝึกหัดขัดเกลาตัวเองคือการมาฝึกสติ ถึงได้มีสติปัฏฐานสี่สติสัมโพชฌงค์อานาปานสติ ทุกอย่างก็มีสติเป็นบาทฐานเป็นบาทเดินเนาะ มีศีลก็ไม่ครบถ้าไม่มีสติเห็นไหมมีสติมีศีลก็ครบบริบูรณ์นะ เพราะฉะนั้นสติถึงเป็นแก่นเป็นตัวหลัก สติตัวเดียวนะมันพอสำหรับนิพพาน ที่มันไม่พอเนี่ยมันมีสติกันแต่ปากเนาะ เนาะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมการฝึกสติฝึกปัญญา นี่ท่านบอกว่าอย่างนี้ ศีลสมาธิปัญญาเนาะจะเกิดขึ้นได้ด้วยการฝึกฝนอบรมสติ นะ เพราะฉะนั้น สติจำเป็นต้องใช้ทุกกรณีเห็นไหม เมื่อมีสติก็มีความเพียรขาดสติก็ขาดความเพียร เห็นไหม ทุกวันนี้เราไม่ค่อยรู้สึกตัวเราไปอยู่ข้างนอกทั้งหมดเห็นไหม ถ้าเรามีสติรู้สึกตัวอยู่เนาะ ก็จะเป็นผู้ที่ทำลายตัวตน ถ้าเราลืมตัวไปอยู่ข้างนอกเราก็จะเป็นการสร้างตัวตนขึ้นมาสร้างอัตตาขึ้นมา นี่ เพราะฉะนั้นจึงมีคำว่า เมื่อมีสติรู้สึกตัวอยู่คือผู้ไม่มีตัว เห็นไหม เพราะฉะนั้นการทำลายตัวจริงๆเนี่ยไม่ได้ทำลายหรอกแค่มีความรู้สึกตัวไม่ให้มันออกข้างนอก ไม่ส่งจิตออกนอก ไม่เป็นสมุทัย เห็นไหมสมุทัยคือส่งจิตออกนอกเหตุของทุกข์นะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจฝึกสติฝึกปัญญา ในอานาปานสติเนาะ นะ มีอะไรไหมป่าน็อต
ครับขอโอกาสหลวงตาครับ มีถามมา คุณโดมเมืองสิงห์ครับว่า ขอโอกาสถามหลวงตาครับว่าทำไมแม่ชีเจิ้นเคยนิมิต ฝันเห็นหลวงตาตัวโตเท่าภูเขาครับ
กูคงอ้วนมั้ง เนาะ มันอาจจะแซวกูก็ได้แซวบ่อยๆเนาะ อีเจิ้นเนี่ยเป็นคนที่ โอ้แซวเหน็บแนมกูดีที่สุดเลย มันบอกว่าโอ้อัศจรรย์มากหลวงตา หลวงตาฉี่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา ไม่เหมือนยังไงหลวงตาเอาไข่ฉี่มันว่า เห็นไหมมึงรู้ดีๆนะ มันแซวกูนะ ที่จริงไม่ใช่หรอกเนาะนิมิตตัวนี้คำว่าใหญ่ตัวนี้นะกูอาจจะใหญ่จริงๆก็ได้ นะหรือเป็นการ นิมิตเห็นคำว่าใหญ่ตัวนี้คือคำว่า กรรมใหญ่บุญบารมีเห็นไหม ทุกข์มากเท่าไหร่บารมีก็มากเท่านั้นแหละ เรียกว่านิสัยเคยสร้างกรรมมาเยอะมันต้องผ่านทุกข์มาเยอะเห็นไหม มารไม่มีบารมีไม่เกิดนี่พวกเราชอบได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆที่จริงมารที่จริงก็คือเรานี่แหละกรรมของเรานี่แหละคือมารจริงๆเห็นไหม เพราะฉะนั้นนิสัยวาสนา ของแต่ละคนถึงแตกต่างกัน เหมือนหลวงตาเนี่ยปกติชอบอยู่คนเดียว ตั้งแต่บวชมาก็ชอบอยู่คนเดียว ไปอยู่ในป่าในเขาอยู่ในถ้ำในภูก็ไปอยู่คนเดียว พยายามจะทำให้ตัวเองอยู่คนเดียวให้ได้ แต่ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเห็นไหม ก็ต้องมีคนตามมาเรียกว่า กรรมเห็นไหมกรรมมีกรรมผูกพันไม่มีบังเอิญหนีไม่พ้นนะวิบากขันธ์ตัวเนี้ยเนาะ เห็นไหม มันไม่ได้บังเอิญหรอก ที่คนเราจะมาอยู่รวมกันในขนาดนี้ จริงไหมล่ะ โดยเฉพาะเวลาของบ่อน้ำพระอินทร์ใช้เวลาแค่4 ปีเองนะ ทำจริงๆใน4 ปีเองนะ เพราะฉะนั้นถึงไม่มีบังเอิญ ที่จะเกิดขึ้นแบบนี้หายากหายากอยู่ เพราะฉะนั้นหลวงตาเลยว่าหลวงตาเป็นกรรมมีคนมีกรรมเยอะเสือกเยอะเกินไปยุ่งกับชาวบ้านเขาเยอะหลายภพหลายชาติ มันถึงต้องมารับอยู่อย่างนี้ก็ต้องยอมรับเนาะ เพราะฉะนั้น หลวงตาก็เลยว่า กรรมมันเป็นอจินไตย มันตัดสินไม่ได้ มันลึกล้ำลึกลับมากกว่านั้นอีกเนาะได้แต่ยอมรับมันสู้จริงๆคือการยอมรับเนาะ
โอกาสหลวงตาครับคุณฉัตรบัญชา อยากสอบถามหลวงตาว่ามีพระนั่งเอาพระพุทธรูปติดรถมาด้วยหนึ่งองค์และมี 4-5 คนเดินเลี่ยรายบอกบุญ เดือนละหลายครั้งทั้งปีหลวงตามีความเห็นว่าเหมาะสมที่ควรทำไหมครับ
ไม่เหมาะสมหรอกนะถ้าใครมีอภิจีก็ยิงเข้าไปเลยเนาะ บอกว่าถวายอภิจีว่าไง <laughs> ที่จริงไม่เหมาะสมหรอกพระเราเป็นภิกษุแปลว่าผู้อยู่ง่ายเลี้ยงง่าย ไม่ได้อยู่ยากขนาดนั้นหรอกเนาะ อย่าลืมว่าพวกเราพูดถึงเรื่องกรรมใหม่ เรื่องกรรมเรื่องกรรมแต่พวกเรากับเชื่อว่าเป็นกรรมอดีตที่จริงก็กรรมปัจจุบันที่เราทำอยู่เนี่ย เราไม่มองที่ปัจจุบันว่านี่คือกรรมใหม่ของเรากำลังสร้างอยู่เนี่ย เห็นไหม แล้วเราจะสร้างกรรมดีหรือไม่ดีก็อยู่ตรงเนี้ยอยู่ปัจจุบันเนี้ย เพราะฉะนั้นพระที่ไปเรียอะไรนะ ไปเรียอะไร นั่งรถไป เรียอะไรตามตลาดตามนั้นอย่าว่าจะเหมาะสมเลยเนาะไม่สมควรทำเลย จำไว้ นะ เพราะฉะนั้น บางทีก็โยมก็รำคาญก็เอาไป เห็นไหมก็ยิ่งไปส่งเสริมอ่ะเนาะ ที่จริงไม่สมควรไม่ต้องไปทำละดีที่สุดเนาะมันไม่เหมาะสมกับสมณสารูปเราบวชมาเพื่อปฏิบัติธรรมเพื่อพ้นทุกข์ไม่ใช่เหรอ มีตามมีตามเกิดเนาะ ไม่ต้องไปเรียอะไรหรอกเนาะสาธุการ พูดมากก็มากเรื่องเอารับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะจมิจันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรรัสโสยถามณีโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภววันตารายโย สุขีดีคายุโกภวะอาภิวา ลนาสีริสะนิจังวุธาปะจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุ